ตอนที่หนึ่งบทนำความเป็นมาและการจัดตั้ง องค์การบริหารส่วนจังหวัด อบจ ในบริบทของการปกครองส่วนท้องถิ่นไทย เออสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาพูดในหัวข้อที่ถือว่าสำคัญมากนะครับ โดยเฉพาะสำหรับคนที่สนใจเรื่อง การปกครองส่วนท้องถิ่นของประเทศไทย หรืออยากเข้าใจว่าองค์กรที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุด อย่างองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า อบจ เขามีหน้าที่อะไรบ้างทำงานยังไง และมีความสำคัญกับเรายังไง ในฐานะประชาชนคนหนึ่งของจังหวัดครับ เออหลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อ อบจ ผ่านหูบ้างเช่นเวลาเห็นป้ายโครงการต่างๆที่มีชื่อว่า อบจ สนับสนุน หรือ อบจ จังหวัดนั้นจังหวัดนี้ ใช่ไหมครับแต่บางทีเราก็อาจไม่ค่อยแน่ใจว่าเขาคือใครทำงานภายใต้หน่วยงานไหน หรือจริงๆแล้วมีอำนาจหน้าที่อะไรบ้าง ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาชวนทุกคนทำความเข้าใจเรื่องนี้กันครับ โดยเราจะค่อยๆไล่ไปทีละส่วนเลย ตั้งแต่เรื่องประวัติความเป็นมาโครงสร้างอำนาจหน้าที่ระบบการเงิน ไปจนถึงการกำกับดูแลของอบจ เพื่อให้เราเห็นภาพรวมว่าหน่วยงานนี้มีบทบาทอย่างไร ในระบบการบริหารประเทศของเรา หนึ่ง ความเป็นมาและการจัดตั้ง พื้นฐานทางประวัติศาสตร์และกฎหมาย ก่อนอื่นเลยครับ ถ้าเราจะเข้าใจว่า อบจ คืออะไรเราก็ต้องรู้ก่อนว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไง จริงๆแล้วนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือ อบจ นี่มีจุดเริ่มต้นมานานมากแล้ว ตั้งแต่หลังปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เลยครับ ซึ่งเป็นช่วงที่ประเทศไทย เริ่มมีการวางระบบการปกครองส่วนท้องถิ่นให้ชัดเจนมากขึ้นภายใต้พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการส่วนจังหวัด ช่วงนั้นเนี่ยระบบการบริหารยังค่อนข้างรวมศูนย์อยู่ครับทุกอย่างขึ้นอยู่กับส่วนกลางแทบทั้งหมด การบริหารงานในระดับจังหวัดก็ยังไม่ค่อยมีอิสระมากนัก แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลักการ กระจายอำนาจ ก็เริ่มถูกพูดถึงและถูกผลักดันมากขึ้น เพื่อให้ท้องถิ่นสามารถดูแลตัวเองได้จริงๆ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของอบจ.เกิดขึ้นหลังจากมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับ ซึ่งถือว่าเป็นหมุดหมายสำคัญของการปฏิรูปการเมืองไทยเลย เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนั้นได้วางหลักการกระจายอำนาจอย่างจริงจัง และต่อมาก็มีการออกพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสี่สิบ เพื่อปรับโครงสร้างและบทบาทของอบจ.ใหม่ทั้งหมด ก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ อบจ.ยังไม่ได้มีอิสระมากเท่าไหร่เลย เพราะในตอนนั้นผู้ว่าราชการจังหวัด จะเป็นประธานโดยตำแหน่งหมายความว่าผู้ว่า ซึ่งมาจากการแต่งตั้งของส่วนกลางจะควบคุมการทำงานของอบจ.อีกทีหนึ่ง ทำให้มันยังเป็นระบบแบบบนสั่งล่างทำอยู่ครับ แต่หลังปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมาอบจ.ก็ได้รับการยกฐานะ ให้เป็นนิติบุคคลที่มีอิสระในการบริหารงานมากขึ้น ทั้งด้านบุคลากรการเงิน และการดำเนินงานครับที่สำคัญเลยคือมีการเปลี่ยนระบบให้นายกอบจ.มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ เพราะมันทำให้การเมืองท้องถิ่น เริ่มมีชีวิตชีวาขึ้น และประชาชนก็มีส่วนร่วมมากขึ้น พูดง่ายๆเลยนะครับก่อนหน้านั้นอบจ.เหมือนแขนขาของส่วนกลางแต่หลังปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มันกลายเป็นองค์กรท้องถิ่นของประชาชนจริงๆ ปัจจุบันนี้อบจ.ถือว่าเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ในระบบเลยครับเป็นเหมือนองค์กรกลางที่อยู่ระหว่างการปกครองส่วนภูมิภาค เช่นจังหวัดที่มีผู้ว่ากับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับล่าง อย่างเทศบาลหรืออบต.พื้นที่และขอบเขตอำนาจของอบจ.โดยหลักแล้วอบจ.มีอำนาจครอบคลุมทั่วทั้งจังหวัดครับ คือดูแลในภาพรวมของทั้งพื้นที่จังหวัดนั้นเลย แต่ก็มีข้อยกเว้นอยู่นิดหน่อยครับ คือโดยทั่วไปแล้วอบจ.จะไม่เข้าไปดำเนินการในพื้นที่ของเทศบาล หรืออบต.เพราะองค์กรเหล่านั้น ก็มีอำนาจดูแลพื้นที่ของตัวเองอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามนะครับ ก็มีบางกรณีที่อบจ.สามารถเข้าไปดำเนินการได้เช่น กิจการนั้นเกินศักยภาพของเทศบาลหรืออบต.เช่นโครงการใหญ่ที่ใช้เงินเยอะหรือข้ามเขตหลายอำเภอ กิจการนั้นเกี่ยวพันหรือคาบเกี่ยว หลายพื้นที่เช่นโครงการจัดการน้ำเสียที่ครอบคลุมหลายเขต ซึ่งถ้าจะให้แต่ละเทศบาลทำแยกกันก็คงไม่สะดวก และแน่นอนครับต้องได้รับความเห็นชอบจากอปท.เหล่านั้น ก่อนหรือบางกรณีก็ต้องเป็นกิจการที่มีกฎหมายหรือกฎกระทรวงกำหนดไว้โดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าอบจ.ไม่ได้เป็นแค่หน่วยงานราชการหนึ่งนะครับ แต่มันคือ หน่วยบริหารกลางของท้องถิ่น ในระดับจังหวัด ที่คอยเชื่อมโยงงานระหว่างองค์กรเล็กๆเข้าด้วยกันเพื่อให้เกิดการพัฒนาท้องถิ่นอย่างเป็นระบบ สอง โครงสร้างและกลไกการบริหารงาน ฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติ ต่อมาครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าอบจ.เกิดขึ้นมาได้อย่างไรทีนี้เรามาดูกันต่อว่า เขามีโครงสร้างการบริหารงานแบบไหน และใครเป็นคนมีบทบาทสำคัญในการตัดสินใจภายในองค์กรนี้กันบ้าง จริงๆแล้วโครงสร้างของอบจ.ถูกออกแบบมาให้สะท้อนหลักการแบ่งแยกอำนาจ ในระดับท้องถิ่นอย่างชัดเจนครับคล้ายกับระบบการบริหารประเทศในภาพรวมที่มีทั้งฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายตรวจสอบแต่ในระดับจังหวัดก็จะย่อส่วนลงมาให้เหมาะกับขนาดและภารกิจของพื้นที่ โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดจะประกอบด้วยสองฝ่ายหลักๆที่ทำงานควบคู่กันและตรวจสอบกันคือ สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ทำหน้าที่เหมือนฝ่ายนิติบัญญัติคอยออกข้อบัญญัติท้องถิ่น อนุมัติงบประมาณและตรวจสอบฝ่ายบริหาร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ทำหน้าที่เป็นฝ่ายบริหารมีอำนาจ ในการดำเนินงานและขับเคลื่อนนโยบายต่างๆในจังหวัด พูดง่ายๆคือฝ่ายสภาก็จะเป็นฝ่ายคิดฝ่ายตรวจสอบ ส่วนฝ่ายนายกก็จะเป็นฝ่ายทำฝ่ายบริหารครับ สองจุดหนึ่ง สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ฝ่ายนิติบัญญัติควบคุม เริ่มจากฝั่งสภาก่อนนะครับ สภาอบจ.ถือเป็นหัวใจสำคัญของการบริหารแบบมีส่วนร่วมเพราะเป็นตัวแทนของประชาชนในแต่ละพื้นที่ของจังหวัดนั่นเอง หน้าที่หลักๆของสภาอบจ.มีหลายอย่างครับเช่น พิจารณาและอนุมัติข้อบัญญัติของอบจ.ซึ่งข้อบัญญัติเหล่านี้เปรียบเสมือน กฎหมายท้องถิ่น ที่ใช้บังคับในจังหวัดเช่นข้อบัญญัติควบคุมตลาดการจัดเก็บขยะการตั้งงบประมาณสำหรับโครงการพัฒนา อนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีเพื่อกำหนดว่าเงินของจังหวัด จะถูกใช้ทำอะไรบ้างเช่นถนนใหม่ โรงเรียนศูนย์กีฬาหรือการพัฒนาชุมชน ควบคุมการบริหารราชการของนายกอบจ.โดยสามารถตั้งกระทู้ถามซักถามหรือแม้แต่เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจได้หากเห็นว่ามีความไม่โปร่งใส สมาชิกสภาอบจ.มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน ในแต่ละอำเภอหรือเขตเลือกตั้งของจังหวัดครับ จำนวนสมาชิกจะขึ้นอยู่กับจำนวนประชากรของจังหวัดเช่น จังหวัดขนาดเล็กที่มีประชากรไม่เกิน ห้าแสน คนจะมีสมาชิกประมาณ ยี่สิบสี่ คน แต่จังหวัดใหญ่ที่มีประชากรมากกว่า สาม ล้านคนอาจมีสมาชิกมากถึง สี่สิบสอง คนเลยครับ ทุกคนมีวาระดำรงตำแหน่ง สี่ ปีเช่นเดียวกับนายกอบจ.
เกร็ดความรู้ สภาอบจจะประชุมอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง และสามารถเรียกประชุมสมัยวิสามัญได้หากมีเรื่องสำคัญเร่งด่วน เช่นการอนุมัติโครงการพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น หรือการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ ประธานสภาอบจมักมาจากการเลือกตั้งภายในสภาเอง และมีบทบาทสำคัญในการควบคุมการประชุมให้เป็นไปตามระเบียบครับ สองจุดสอง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ฝ่ายบริหาร ต่อมาครับมาที่อีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งถือเป็นผู้นำขององค์กร เลยก็ว่าได้นั่นคือนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือ นายกอบจ นายกอบจมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน ทั้งจังหวัด ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นของระบบการปกครองท้องถิ่นไทย เพราะสะท้อนถึงประชาธิปไตยในระดับพื้นที่อย่างแท้จริง ประชาชนมีสิทธิ์เลือกผู้นำของตัวเองโดยไม่ต้องผ่านตัวแทนจากส่วนกลาง นายกอบจมีวาระดำรงตำแหน่ง สี่ ปีเช่นเดียว กับสมาชิกสภาและสามารถดำรงตำแหน่งได้ต่อเนื่อง ไม่เกินสองวาระติดต่อกัน รวม แปด ปี เพื่อป้องกันการผูกขาดอำนาจ หน้าที่หลักของนายกอบจได้แก่ บริหารราชการตามอำนาจหน้าที่ของอบจ จัดทำแผนพัฒนาจังหวัดและเสนอ ข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี ต่อสภาอบจเพื่อขออนุมัติ บรรจุแต่งตั้งหรือถอดถอนข้าราชการพนักงานลูกจ้างของอบจ แถลงนโยบายต่อสภาภายใน สามสิบ วันหลังเข้ารับตำแหน่ง เพื่อให้สภาและประชาชนทราบแนวทางการทำงาน นอกจากนี้นายกอบจยังสามารถแต่งตั้ง รองนายกอบจ และที่ปรึกษาเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระด้านต่างๆ เช่น การโยธาการศึกษาการสาธารณสุข หรือการท่องเที่ยวขึ้นอยู่กับความจำเป็นของจังหวัดนั้นๆ ตัวอย่างในประเทศไทย ที่จังหวัดขอนแก่นนายกอบจมีบทบาทโดดเด่นในการผลักดัน ขอนแก่นสมาร์ทซิตี้ ที่จังหวัดเชียงใหม่ นายกอบจมีนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม เช่น การรณรงค์ลดขยะพลาสติก ทั้งหมดนี้สะท้อนว่านายกอบจไม่ใช่แค่ผู้บริหารงบประมาณแต่เป็น ผู้กำหนดทิศทางการพัฒนาของจังหวัดในระดับภาพรวมเลยครับ สาม อำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย ภารกิจเพื่อประโยชน์ของประชาชน ทีนี้เรามาดูส่วนที่สำคัญที่สุดส่วนหนึ่งครับ คือ อบจ.ทำอะไรได้บ้าง อำนาจหน้าที่ของอบจ.ครอบคลุมเกือบทุกมิติของการพัฒนาในจังหวัดตั้งแต่โครงสร้างพื้นฐาน ไปจนถึงคุณภาพชีวิตของประชาชนครับ หมวดโครงสร้างพื้นฐาน อบจ.มีหน้าที่จัดให้มีและบำรุงรักษาเส้นทางคมนาคม ที่เชื่อมโยงระหว่างอำเภอและตำบล เช่นถนนสายหลักสะพานท่าเรือรวม ถึงระบบขนส่งมวลชนระดับจังหวัด เช่นรถโดยสารสาธารณะของอบจังหวัดขอนแก่น ที่เป็นตัวอย่างชัดเจนของโครงการท้องถิ่น ที่ประสบความสำเร็จ นอกจากนี้ยังดูแลสาธารณูปโภคขนาดใหญ่ เช่นระบบน้ำประปาไฟฟ้า และการระบายน้ำ เพื่ออำนวยความสะดวก ให้ประชาชนทั่วทั้งจังหวัดครับ หมวดการพัฒนาคุณภาพชีวิต อบจ.มีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนโรงพยาบาลชุมชน หน่วยสาธารณสุข และกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ เช่นโครงการตรวจสุขภาพฟรีหรือการฉีดวัคซีนป้องกันโรค ในด้านการศึกษาอบจ.สนับสนุนโรงเรียนมัธยมโรงเรียนคนพิการและจัดทุนการศึกษาให้เยาวชน รวมถึงส่งเสริมกีฬาเช่น การจัดแข่งขันกีฬาเยาวชนจังหวัด หมวดการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อบจ.มีอำนาจในการบริหารจัดการขยะมูลฝอยการบำบัดน้ำเสีย และการดูแลพื้นที่ป่าไม้ร่วมกับหน่วยงานรัฐ เช่นกรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หมวดเศรษฐกิจและสังคม อบจ.สนับสนุนการท่องเที่ยวท้องถิ่น เช่นเทศกาลดอกไม้ที่เชียงใหม่ หรืองานไหมประจำปีของขอนแก่น รวมถึงสนับสนุนกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เพื่อสร้างรายได้ให้ประชาชนในพื้นที่ครับ หมวดการปกครองและการรักษาความสงบ อบจ.ช่วยเหลือด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เช่นการเตรียมอุปกรณ์ดับเพลิงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมหรือภัยแล้ง โดยรวมแล้วอบจ.เป็นผู้ประสานงานระดับจังหวัด ที่ทำหน้าที่เชื่อมโยงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นๆ เช่นเทศบาลและอบต.เข้าด้วยกันเพื่อให้จังหวัดพัฒนาไปในทิศทางเดียวกันครับ สี่ การเงินและการคลังของอบจ.ความมั่นคงทางการคลัง องค์การบริหารส่วนจังหวัดถือเป็นองค์กรที่มีระบบการคลังค่อนข้างซับซ้อน เพราะต้องบริหารงบประมาณจำนวนมากเพื่อใช้พัฒนาทั้งจังหวัด สี่จุดหนึ่ง แหล่งรายได้หลักของอบจ.อบจ.มีรายได้จากสามแหล่งหลักได้แก่ รายได้ที่จัดเก็บเองเช่นค่าธรรมเนียมใบอนุญาตภาษีบำรุงท้องที่รายได้จากทรัพย์สินและการให้เช่าที่ดินของอบจ.
รายได้ที่รัฐจัดเก็บแล้วแบ่งให้เช่นภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือภาษีธุรกิจเฉพาะซึ่งรัฐบาลกลางจะจัดสรรตามสัดส่วนประชากร เงินอุดหนุนจากรัฐบาลกลางทั้งแบบทั่วไป และเฉพาะกิจสำหรับโครงการสำคัญ เช่นการสร้างถนนโรงเรียนหรือโครงการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน สี่จุดสอง รายจ่ายหลักของอบจ รายจ่ายของอบจจะแบ่งออกเป็นสี่ประเภทหลักๆ คือ ค่าตอบแทนบุคลากร ค่าดำเนินงานทั่วไป เงินลงทุนสำหรับโครงการก่อสร้าง เงินอุดหนุนแก่ท้องถิ่นอื่นๆ เกร็ดความรู้ อบจที่มีรายได้สูงสุดในประเทศมักอยู่ในจังหวัดท่องเที่ยวเช่นภูเก็ตเชียงใหม่ ชลบุรี เพราะมีรายได้จากภาษีโรงแรมและกิจกรรมทางเศรษฐกิจมากกว่าจังหวัดอื่น ห้า การกำกับดูแลและการตรวจสอบ หลักการธรรมาภิบาล แม้ว่าอบจจะมีอิสระในการบริหารแต่ก็ต้องอยู่ภายใต้ระบบกำกับดูแลเพื่อป้องกันการทุจริต และรักษาความโปร่งใสครับ ห้าจุดหนึ่ง การกำกับดูแล โดยทั่วไปผู้ว่าราชการจังหวัดจะเป็นผู้กำกับดูแลโดยตรงมีสิทธิ์สั่งให้อบจชี้แจงหรือระงับการดำเนินโครงการใดๆหากเห็นว่าไม่ชอบด้วยกฎหมาย ส่วนระดับสูงสุดคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ซึ่งมีอำนาจตัดสินในกรณีเกิดข้อพิพาท ห้าจุดสอง การตรวจสอบ การตรวจสอบแบ่งออกเป็นหลายระดับครับ เช่น สภาอบจตรวจสอบฝ่ายบริหารโดยตรง สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน สตง ตรวจสอบการเงิน คณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต ดูแลให้การเลือกตั้งโปร่งใส สรุปส่งท้าย เออจากทั้งหมดที่พูดมานะครับจะเห็นว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือ อบจ นั้นไม่ใช่แค่หน่วยงานราชการธรรมดาแต่เป็นกลไกหลักของการกระจายอำนาจ ที่ทำให้ประชาชนในจังหวัดมีสิทธิ์ร่วมกำหนดทิศทางการพัฒนาพื้นที่ของตัวเองครับ อบจมีหน้าที่ดูแลเรื่องใหญ่ๆของจังหวัดทั้งถนน โรงเรียน โรงพยาบาล การท่องเที่ยว ไปจนถึงสิ่งแวดล้อมเรียกได้ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับชีวิตของประชาชนแทบทุกด้านเลย และสิ่งสำคัญที่สุดครับคือ การมีส่วนร่วมของประชาชน ในการเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาอบจ เพราะยิ่งคนออกมาใช้สิทธิ์มากเท่าไหร่เสียงของประชาชน ก็ยิ่งมีพลังมากเท่านั้น เพราะฉะนั้นครับอบจไม่ได้อยู่ไกลตัวเราเลยแต่อยู่รอบๆตัวเรานี่แหละ และเป็นเครื่องมือสำคัญ ที่จะทำให้ท้องถิ่นของเราพัฒนาได้อย่างแท้จริงครับ